ลดความตื่นตื่นเต้นลงนิดนึง วันนี้ได้ของใหม่มาจาก Japan นะคะ พอดีแม่เพื่อนเราไป
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้จะรีวิว
ก็เลยซื้อมาให้นะคะ มาดูอย่างแรกก็จะเป็น อันนี้เป็นของแม่แล้วนะ น่ารักมาก
อาจารย์ขอกรรไกรก่อนนะกรรไกรหายโอ๊ย
น่ารักมากๆ
หาเจออะไรวะ
จะเป็นของท้าของซาริโอนะคะ อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแพ็กเกจ
เจ๊เรามาขอรีวิวบ้างได้ไหมเราเจ๊รีวิวเสร็จก่อนนะ
เสร็จเรา เดี๋ยว จะมีซาริโอนะ ของแท้ เป็นกระเป๋า Hello Kitty กับกระเป๋า
แล้วก็มาเมเมโลดี้นะคะ
นะคะ เราตื่นเต้นมาก
ก็มาขอไปเมโลดี้
โอเค พี่ขอ Hello Kitty
อยาก
ต่อไปอันนี้พอดี
ขอช่วยรีวิวด้วย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พอดีนะ เออ เพื่อนแม่เราซื้อผิด คิดว่ามันเป็นสกูชี่ไงคะ ก็เลยแบบ เออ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 ชิบชิบแบบนึง พอดีตื่นเต้นมากนึกว่าสกูชี่ก็เลยซื้อมาแต่ตามจริงมันไม่ใช่ มันเป็นแบบแข็งๆพลาสติกนะ
ไม่ใช่ก็เอา
ต่อไปจะเป็น มาดูพวกของเล่นกันก่อน อันนี้เป็นของน้องนะคะ ไอ้พวกกระเป๋าเป็นของแม่ แล้วก็ไอ้ที่เป็นโมเดลอย่างเงี้ย เนี่ยสองอันใช่ไหมเป็นของเรา ของน้องก็จะมีตัว ซิลเนียนอันนี้มีซ้ำแล้ว ตัวนี้ไม่มี ได้มาสิบกล่อง ตัวนี้ก็ยังไม่มี ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ จะเป็นของน้องนะคะ ได้มาเออ
สี่ตัว
แต่พ่อไม่ได้มั้งนะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ไม่รู้อะไม่เห็นของพ่อเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นอุ้ยแม่คิดแคทนะ เป็นรสช็อกโกแลต พลาดไม่ได้เลยนะคะคิดแคทรสนี้ ใครพลาดแปลว่า ไปไม่ถึงญี่ปุ่น
ใช่
ชื่อคิดแคทรสชาเขียว อันนี้เราเคยกินไปห้าหกครั้งแล้วนะคะ มันอร่อยมากๆ
ใช่ ใช่เราชอบกินประจำเลยค่ะ มันอร่อยคือ
ใช่ มาทุกที่อ่ะน้องเรากินหมดคนเดียวทุกที่เราได้กินสองห่อแล้วเราก็ไม่ได้กินอีกเลย
เจ๊เจ๊เจ๊ ใช่ใช่ใช่ก็ฉันเลย
เพราะน้องเราแย่งตลอด คราวนี้ก็เลยซื้อมาสองอันเลย
อาจารย์
แบ่งคนละอันเลยนะ
อันนี้ของฉันนะ
เออ เอามาวางไว้ก่อน
เจ๊
ดีใจ ต่อไปจะเป็นพวกป๊อกกี้ มาดูกัน เฮ้ย นี่มาดูป๊อกกี้อันเล็ก
เฮ้ยอะไร
ก็จะเป็นป๊อกกี้รส
รสไอติมหรือเปล่า
รสเนี้ย รสอะไรก็ไม่รู้ เป็นรสอะไรแบม
ไอติมอะไรเนี่ยช็อกโกแลตหรือเปล่า
ไม่รู้อุ๊ยน่าจะใช่มั้ง เดี๋ยวไปดูกันเอาเองนะ มันจะมีสิบสองชิ้น แบ่งกันละหก แบ่งกันคนละหกชิ้น ต่อไปจะเป็นรสนี้ เป็นรสแบบช็อกโกแลตมั้ง
ถ้าเป็นแบบ
อันนี้ห้าสิบเยนมั้ง ใช่ไหม
ทุย
หรอ เป็นรสอะไร
ไม่เคยใช่ เป็นป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่อันนี้เราเคยกินแล้วครั้งนึงมันอร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ อร่อยมากๆ ของไทยก็มีนะคะ มันนำเข้า ต่อไปอันนี้ของไทยก็น่าจะ ของไทยก็มีแต่อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะ เอาป๊อกกี้มาวางไว้ตรงนี้ ขอโทษนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าเราเวอร์ไปนิดนึงก็คือแบบดีใจ
ใจไม่เวอร์
มาก สุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น ชดาเป็น
อุ๊ยมันจะกัดแล้วมันจะเป็นรูปหัวใจอะ
นี่ ไม่ใช่เนี่ย ตรงหัวมันจะเป็นเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ อันนี้จะไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่นะ ใช่ไหม
ใช่
นะอ่ะน้องเราเข้ามาด้วย
ไม่เห็นด้วย
นะคะ น่ารัก
เนี่ยทางนี้เถอะ
นะคะ เดี๋ยวมาดูป๊อกกี้ที่ได้ก็จะมี กี่กล่อง ห้ากล่อง
อ่ะห้าจริงๆด้วย
อันจะเป็นแบบเล็กนะคะอ่ะเก็บจ้ะ หนูเป็นคนเก็บนะอ่ะหนูเป็นคนเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวพี่วางไว้นี่หนูเป็นคนเก็บเก็บซิลเนียนหนูด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็ได้ซิลเนียนมาสี่ตัวใช่ไหม แล้วต่อไปได้คิทแคทมา สองรสสามอัน ได้ซ้ำมาเพราะชอบชิ้น รสชาเขียวนะมันอร่อยแซ่บเวอร์ แล้วก็จะเป็นแบบ ของเล่นพลาสติกกองแกงไม่กองแกงอ่ะอันเนี้ย มันจะเป็นแบบประกอบประกอบเข้ากันได้เนี่ยมันจะถอดออกแล้วก็ประกอบได้แต่ว่าแม่เราบอกว่าไม่ต้องแกะหรอก
ใช่
แกะไม่ต้องแกะเนาะ เก็บจ้ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นของแม่
โอ้โห แอร์เย็นมากเลยเหรอ
อุ้ยปลาตัวแรก
ก็เราเปิดไว้นานเราไม่ยอมปิด
เอ้าเหรอ
เออ
ปิด
ไม่ปิด
ปิด เฮ้ยไม่ปิดเว้ย ได้
จะเป็น Hello Kitty กับ My Melody น่ารัก
เบลลูกเบล
จ้ะ
อะไรเสร็จแล้วทุกอย่างเก็บนะครับ
เออ
ใช่ไหมอันนี้มีดมาทำไม
เรามาตัดตรงนี้นะ
ไหนไหนไหนเอาไง
โอ๊ยอย่าอย่าอย่า
ไม่ใช่หนูจะรีวิวแล้วก็ตัดไปด้วยไง
ไม่ต้องรีวิวออกรีวิวก็คือไม่ต้องออกมา
ฮะทำไมอ่ะ
ไว้ว่าอยู่ในกล่องนี้มันสวยดี
ไม่ก็หนูออกเลยอ่ะ
ป้าดูดิแพ็กเกจอันนี้นะ
ถ้าหนูก็จะถ้าหนูก็
เดี๋ยวใช้ใช้ใช้เอากรรไกรมาดีกว่าลูกอย่าใช้มีดเลยโหกรรไกรเดี๋ยวป้าออก
หนูหากันไกลไม่เจอเลย
นี่แพ็กเกจ
ต้องหาให้
มีตัวเออเป็น
อะไรนี่
กันไกลเอากันไกล
เนี่ยไอ้ไม่ แมเมโลดี้ฮาวินสตาร์
ตัดท้อง
เออปอมปอมปูริน
แล้วมันอะไรกันมั่งเนี่ย
Hello Kitty แล้วก็จะมีเนี่ยเพื่อนของปอมปอมปูรินแล้วก็จะมี
ฮะ อะไรนี่โอ้ยของปลอมตัวนี่
ใช่ไม่ซูชิ
คิดว่าผิดแน่เลย
ใช่ตามจริงมันต้องเข้าไปร้านนะแบบ
ก็ดูดิเด็กสามขวบเล่น
คิตตี้อ่ะป้ามันต้องเข้าไปในร้านคิตตี้อ่ะแล้วมันจะมี เฮ้ยบ๊ายบายตื่นเต้นมากแบบ สบปิดบ๊ายบาย
ไปถุงอะไร